ສະບາຍດີປ້າລຸງ ສະบายดีสู่ผู้สู่คนสู่หม่องสู่ບ່ອນ ສະบายดี FC ที่ฮักแพง ພົບກັນຄືເກົ່າປ້າລຸງກັບຊ່ອງบ่าวขวัญ บ้านนา
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ
ພໍ່ນ້ອງໄຂ່ດາວປ້າລຸງເອີຍ ມາເຮັດຢູ່ເຮັດກິນມື້ນີ້ ຖືວ່າໄດ້ເສຍນ້ອງໄປຢ່າງກະທັນຫັນປ້າລຸງເອີຍ. ມື້ອື່ນນີ້ກໍເປັນມື້ສົ່ງສະການປ້າລຸງ ຖືກມື້ວັນພະລືຫັດ ພະລືຫັດປ້າລຸງເອີຍ. ທີมงานพ่อครัวป้าลุง
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ
ບ່າວກອບ
ສະບາຍດີເດີ້ພີ່น้อง
ຫຼັງຈາກທີ່หั่นกันมาแล้ว เนื้อปลาสดๆ ป้าลุงเอ้ย บ่าวบุญเพ็ง
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ບໍ່ໃສ່ຄລິບນີ້ນະ
ຍັງບໍ່ພຽງເທົ່ານັ້ນປ້າລຸງເອີຍ ເປັດກໍມີພ້ອມມື້ນີ້ ບໍ່ວ່າແຕ່ປາປ້າລຸງ.
ນ້ຳແຮ່ຢາກດັກເດ້ຮະ
ເປັດ
ເຂົາໂຕສູ້ຫົກກວ່າໄດ້ ເຂົາກໍຍ້ອງໂຕເບິດປີລະປີນີ້.
ວັດເປົ່າມັນຊິໄດ້ຢູ່ ໂອ້ ບໍ່ຄອນເອົາໃສ່ຖົງໄວ້ນຳເຫຼົ້ານີ້ນະ.
ທີມงานพ่อครัวเฮา ลอกหนังปลา ມືສີກເລີຍເພິ່ນວ່າ ຄັກໆ ປ້າລຸງເອີຍ. ອັນນີ້ຄືຊິ
ກົມ
ທອດແລ້ວນີ້ເນາະ
ບອຍເມືອແລ້ວ
ທອດ
ເປັນທອດນະ ເມືອແລ້ວບໍ່? ໂອ້ ຕາຍແລ້ວບາດນີ້ ໄປນຳແດ່ແມ່.
ປັນກັນຄົນເຄິ່ງເດີ້ ໄອ້ຈິງ ຂອງຂ້ອຍໄດ້ເນາະ ອັນນີ້ເນາະ.
ເອົາມືເຫຼັກນອນມາໃສ່ມືແລ້ວ
ມັນເມົາແລ້ວໃດ ຍັງວ່າເມົາ
ຕາລາຍແລ້ວ.
ຖ້າເພິ່ນໄປຈີ່ກໍໄຂ່ໜຶ່ງອີກຜູ້ດຽວນະ.
ເພິ່ນຊິເປັນພໍ່ບ້ານຢູ່ເດ້.
ບໍ່ ບໍ່
ນ້ອງຊາຍເພິ່ນກໍເກີດ ແບບວ່າເສຍຊີວິດໃນໂລກເພິ່ນເອງຫັ້ນແຫຼະປ້າລຸງເອີຍ ລົມຊັກເນາະ. ເສຍຊີວິດດ້ວຍຜູ້ກ່ຽວເອງ ດ້ວຍໂລກສ່ວນຕົວຂອງເພິ່ນ.
ເຂົ້າໄປເພິ່ນກິນເດີ ໄປຫາເອງເດີ ຈັກງານ
ພໍ່ນ້ອງໄຂ່ດາວຈ້ຳຈຸ.
ก็มาไปเขาไปเลยมันบ่ทันทีเลยนี่
สังเกตวิธีปะลุง วิธีสีกเนื้อ
บ่ทันทีเลยนี่เขาหายได้
นาวมาทางนี้
ได้พวกมันยิ่งเลยแหละ
หนังปลานี่สิเอาไปเฮ็ดได้นี่ทอดบ่
เฮ็ดใส่เพนใส่คู่กับจั่ว
หนังปลาเป็นไง ของแซ่บทั้งนั้นนี่ ปกติน่ะทีมงานแม่ครัวน่ะสิหลาย แต่ว่ามื้อนี้ทีมงานพ่อครัวกวมแล้วปะลุงเอ้ย พ่อครัวหลายกว่า ช่วยกันคนละไม้ละมือปะลุง เฮาก็สิไปด้านหน้าพุ้นแหละ
โอ้ย แม่นเลย คนนี้มีเงิน
ที่บ้านเฮามีคนเล่นเสือ มีคนเล่นเสือบ่ ซุ้มเด้
แม่น
ขนาดติดหลาย แล่นติด
คือเจ้าข่อยบ่จักสิบ่แล้วเขาเป็นเป๊ก เป๊กเรามีห่อเนาะ ก็มีห่อกันนั่งเมา บ่จักเป๊ก
มาทางด้านนี้ก็ต่อปะลุงบาดนี้ อันนี้คือสิแม่นคั่วเป็ด
โอ้ โน สบายดีพี่น้อง ฮัลโหล ได้ทุกผู้ทุกคนเนาะ ไอ้ทั่วทั้งราชอาณาจักร ง่ายๆ จ้ะ
สบายดีทุกผู้ทุกคน
บัดนี้นั่น เพราะว่า
ชุด
ยังนัวยังแซ่บคือเก่าพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เพิ่นกำลังว่า
ซอย
ยังบ่ทราบบ่
ไปหาได้
แม่ก็เก้า
ต้องมาหาได้ ผักหญ้าหาหุ่นมาไปเด้อพี่น้องเฮา ปล
นี่ก็ต้องกินกับผักหลายๆนี่ยังมากับผักสดเฮา ผักกระโดนนี่กระโดนน้ำ คะแนนจะไปกีฬาปีไปบ่ได้เลย คันตำใส่ บางนัดที่คืออยู่กับบักกีฬาน้อยนี่เนาะ ตำใส่บางนัดแซ่บ เอาถือว่าการเตรียมเนาะ ภายหลังที่ว่าทางครูบาอาจารย์เฮา สันแล้วถือว่า สันแล้วเนาะ
บอยบ่
หรือว่าทางบรรดาพี่น้องเฮา
โอ้นับถือนับถือจังนั้นเรามา
ที่มาช่วยในการงานก็ถือว่าเฮาก็จะได้ลำเลียงแจกจ่าย ผ้าเข่าเนาะในตอนเที่ยงเด้อพี่น้องเฮา แต่สั้นถือว่าในเนาะในพุทธแหละเนาะ
นี่แหละปะลุงเอ้ยน้ำใจของคนลาวเนาะ
ในคืนเช้า
มีหยังก็มาช่วยเหลือกัน
คืนเช้าถือว่ามีการตักบาตรถวายทานเนาะในคืนเช้า นี่ถือว่าแจ้งมายังบรรดาญาติพี่น้องที่อยู่ใกล้และอยู่ไกล เนาะจงได้มาร่วมบุญร่วมกุศลพี่น้องเฮา ในคืนเช้าเนาะถือว่ามีการตักบาตรถวายทานแด่พระสงฆ์สามเณรเนาะและก็ถือว่าในงาน
มาทางด้านนี้กันต่อปะลุงเอ้ยบาดนี้
ในมื้อวันพฤหัสพี่น้องเฮาถือว่าวันที่14และมื้อนี้เนาะ เอาถือว่าแจ้งการตื่มอีกคือในนั้น
ช่วยกันคนละไม้ละมือทั้งพ่อครัวและก็ทางด้าน อันน่ะเพิ่นปะลุงเอ้ย
พี่น้อง
แม่น้องไข่ดาวเพิ่น ก็มาซอย แล้วก็
มามื้อวาน
มางานเนาะ
มาแล้วก็ยังว่า มามื้อวาน
บรรยากาศภายในงานปะลุงเอ้ย แม่เพิ่นก็ไห้จนตาตุบตาโป เสียลูกชายไปโดย แบบบ่ทันตั้งโตปะลุงเอ้ย เสียไปแบบบ่ทันตั้งโต ทางด้านนี้ต่อ ปาด เพิ่นให้พากันมาเด็ดพริกเนาะ ทีมงานเด็ดพริก <laughs> ปั่นกันเป็นทีมงานทีมงานปะลุงเอ้ย <laughs> คนละหน้าที่เพิ่นว่า <laughs> บ่าวขวัญสิพาป้าลุงเข้าในครัวกันต่อป้าลุงเอ้ย ทางด้านในครัวป้าลุง ว้าโธ่ อีสังอันนี้ พาข้าว
มีด มีจักอันอยู่ใน ขอแหน่อันหนึ่ง
มีด บ่มีดอก
ไว้สัน
บ่มี บ่มี พู้นไปเบิ่งข้าง
ทางด้านนี้ป้าลุงเอ้ย แม่ครัวเพิ่น สาวจ่อยสิโชว์ฝีมือบ่สาวจ่อย โชว์ฝีมือเฮ็ดหยังเฮ้ย
ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่ง เอาแซ่บๆโลดเด้อเฮ้ย ปาด มาเบิ่งวิธีตำของเพิ่นป้าลุง ยัง
บ่ได้เอามา
ปาดโธ่ ตำบักหุ่ง มันว่าลืมแป้งนัว ลืมผงนัว มาทางด้านนี้กันต่อป้าลุงเอ้ย ยายบุญรอดเพิ่นก็นี่แหละ นั่งเฝ้าศพหลานชาย นี่ป้าลุงเอ้ย อายุกะ 24 ปีเนาะ เพิ่ง 24 ปี เพราะว่าเพิ่นลื่นบ่าวขวัญปีหนึ่งป้าลุงเอ้ย บ่าวขวัญก็เป็นในนามอ้ายเพิ่น พา กองบุญก็มีอยู่กองหนึ่งป้าลุงเอ้ย พอมาฮอดนี้ก็สมมาพาควรแล้วป้าลุง เฮาก็สิได้ลาคลิปไปแต่เพียงเท่านี้ จะได้ก็พ้อกันโอกาสหน้าเนาะป้าลุงเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวขวัญ บ้านนาคือเก่าเด้อป้าลุงเด้อ จะได้ก็พ้อกันโอกาสหน้าป้าลุง สบายดี